ฮัลโหล สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันแล้วตามสัญญานะคะ ตามสัญญาที่บอกว่าเราจะมาทำ Pick a Card เพราะว่าชุดที่แล้ว คลิปที่แล้วอ่ะ เวลาหมดพอดีนะคะ ก็จะคลิปยาวเกินไปนะคะ รอบนี้ก็เลยมาทำคลิป Pick a Card โดยใช้ไพ่ที่ชื่อ Angel Answers นะคะ Oracle Cards นั่นเองนะคะ ชุดนี้เนี่ยก็คำถามใช่ไหม สำหรับวันนี้เราแบ่งออกเป็นทั้งหมด ห้ากองไพ่นะคะ กองที่หนึ่ง กองที่สอง กองที่สาม กองที่สี่ และกองที่ห้านะคะ คำถามมีอยู่ว่ามีสามข้อนะ คำถามข้อแรกก็คือว่าสิ่งที่เราตั้งใจมุ่งหวังไว้เนี่ยจะสำเร็จไหม คำถามถัดมา แล้วถ้าสำเร็จจะสำเร็จเมื่อไหร่นะคะ แล้วคำถามที่สามก็คือว่า แล้ว Angel เขาอยากจะแนะนำอะไรกับเราบ้างอะค่ะนะคะ เพราะฉะนั้นมีทั้งหมดสาม สามคำถามในแต่ละหนึ่งแต่ละกองนะคะ นะคะ ก็อย่างที่เราคลิปก่อนหน้านี้ที่เราทำไว้ก็คือใช่ไม่ใช่เมื่อไหร่ แล้วก็คำแนะนำหรือว่าข้อความจาก Angel นะคะ จากสิ่งศักดิ์สิทธิ์อ่ะโอเค มาเลือกกองไพ่กัน ทำสมาธิดีๆนะคะ เลือกกองไพ่ที่เราชอบหนึ่งกองไพ่นะคะ แล้วก็มาดูกันสิ่งที่เราตั้งใจมุ่งหวังไว้จะสำเร็จหรือไม่นะคะ โอเคอ่าเลือกกองไพ่ได้แล้วใช่ไหมคะ งั้นเดี๋ยวเรามาดูทีละกองกันเนาะ มาถึงกองแรกกันก่อน มาที่กองแรกกันก่อน ทำยังไงดีล่ะ เราถึงจะเก็บได้ อ่ะ ไม่เป็นไร กองไพ่กองแรกค่ะ อยากรู้ว่าสิ่งที่เราตั้งใจมุ่งหวังไว้เนี่ย จะสำเร็จหรือไม่นะคะ มาดูกองไพ่กองแรกกัน ใบแรก ปิ้ง อ๋อ สำเร็จแน่นอนค่ะ นี่นี่เขาบอกว่าสำเร็จสิจ๊ะ เนี่ยรอรับได้เลยนะคะ แล้วถ้าถามว่าจะสำเร็จเมื่อไหร่ล่ะคะ Angel นะคะ สำเร็จแน่นอน สำเร็จเมื่อไหร่คะ Angel Angel บอกว่า a year from now หนึ่งปีนับจากนี้ค่ะ จะสำเร็จนะคะ สิ่งที่เราตั้งใจมุ่งหวังไว้ยินดีด้วยนะคะ คนที่เลือกกองไพ่กองแรก แล้ว Angel อยากจะแนะนำอะไรเพิ่มเติมไหมคะ Angel บอกว่า listen to your intuition ถ้ากำลังถามหาคำตอบอะไรอยู่เนี่ย เขาบอกให้ลองฟังเสียงภายในของคุณนะคะ เสียงที่มาจากเซนส์ของคุณ เสียงที่มันมาจากตัวตนภายในของคุณนะคะ นั่นคือคำตอบค่ะ อันนี้เป็นสำหรับคนที่เลือกกองไพ่กองแรกนะคะ โอ้ยินดีด้วยมากๆเลย โอ้โห น่ารักที่สุดเลยสำหรับกองไพ่กองที่หนึ่งนะคะ มา มาต่อกันที่คนที่เลือกกองไพ่กองที่สองกันบ้างนะคะ กองที่สอง มาดูกันนะคะ กองที่สอง ถามว่าสิ่งที่เราตั้งใจมุ่งหวังไว้เนี่ยจะสำเร็จหรือไม่ ถาม Angel นะคะ Angel บอกว่า โอ้ ลองทบทวนดูนะ ให้ลองเลือก ทิศทางใหม่ดีไหม ไม่รู้ว่าตั้งใจมุ่งหวังอะไรหรือว่าคาดหวังอะไรอยู่นะคะ ให้ลองเลือกเส้นทางใหม่ดู มันอาจจะมีอะไรดีๆเกิดขึ้นเนาะ อืม แล้วก็อยากได้คำแนะนำจากไพ่ค่ะ จาก เอ่อ จาก Angel นะคะ ว่า Angel อยากจะแนะนำอะไรสำหรับคนที่เลือกกองไพ่กองที่สองนี้นะคะ เอิ่ม เขาบอกว่า compromise อ๋อ อาจจะหมายถึงในเรื่องของ มันอาจจะไม่ได้เด็ดขาดไป ว่า เอิ่ม จะต้องเป็นอย่างนี้ จะต้องทำอย่างนี้ มันอาจจะต้องมีบาลานซ์กัน มันอาจจะต้อง รักษาสมดุล อันนี้ด้วย อันนั้นด้วย หรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะ มันอาจจะไม่ได้แบบเด็ดขาดอะไรไปขนาดนั้นนะคะ ก็ลองพิจารณาดูดีๆนะคะ สำหรับอันนี้ ดูซิว่าศึกษาดูว่าสิ่งที่เรากำลังจะทำมันไปกระทบอะไรใครหรือเปล่า หรือว่า เอ่อ มันทำยังไงที่จะทำให้ได้ผลดีกับทุกๆฝ่าย ทุกๆส่วนงาน อย่างเงี้ยค่ะ มันอาจจะทำให้เกิดผลดีขึ้นได้นะคะ อืม แล้วถ้าเราทำตามที่ Angel แนะนำเนี่ย อยากรู้ว่าแล้วเมื่อไหร่เราถึงจะสำเร็จล่ะ อันนี้ดูเล่นๆนะ ดูเล่นๆ อ่ะ มาดูกัน โอ้ เขาก็บอกว่ามันก็อาจจะยังไม่ใช่ตอนนี้ เออ แต่มันก็มีแนวโน้มที่จะสำเร็จนะ เขาก็ยังไม่ได้ปฏิเสธซะทีเดียวถูกไหม แต่ว่าแค่ยังไม่ใช่ตอนนี้เท่านั้นเองนะคะ โอเค สำหรับคนที่เลือกกองไพ่กองที่สอง เป็นกำลังใจให้นะคะ โอเคค่ะ ถัดมาสำหรับคนที่เลือกกองไพ่กองที่สามกันบ้างนะคะ มาดูว่าสิ่งที่เขาตั้งใจมุ่งหวังไว้เนี่ย ในเรื่องการงานการเงินความรักอะไรก็แล้วแต่เนี่ยจะสำเร็จไหมนะคะ โอเค โอ้ อันนี้มาเนี่ย กำลังทำอะไรอยู่ อย่าเพิ่งหยุดนะ ลุยต่อ ลุยต่อ ทำต่อค่ะ มันอาจจะมีแนวโน้มดีๆนะ ที่กำลังจะเกิดขึ้นนะคะ อย่าเพิ่งหยุด อย่าเพิ่งย่อท้อ อย่าเพิ่งท้อถอยกับอุปสรรคที่มันเข้ามานะคะ โอเค แล้วเมื่อไหร่ถึงจะสำเร็จล่ะจ๊ะ เมื่อคุณพร้อม <laughs> แสดงว่าคุณต้องผ่านการบ่มเพาะอะไรบางอย่าง ต้องมีประสบการณ์เยอะขึ้น ต้องใช้อะไรที่เพื่อพัฒนาตัวเองให้มันมากขึ้น และเมื่อคุณเต็มที่เต็ม เขาเรียกอะไรนะ เหมือนกับ มีศักยภาพหรือมีความพร้อมในตัวของคุณแล้ว ไม่ว่าจะเป็นประสบการณ์ ไม่ว่าจะเป็นความรู้ ไม่ว่าจะเป็นอะไรก็แล้วแต่เนี่ย เมื่อคุณพร้อมเนี่ย ความสำเร็จจะตามเข้ามาเองค่ะ ไม่ต้องห่วงเนาะ แล้วขอคำแนะนำหน่อยสิ อืม ให้ใช้เวลาที่โมเมนต์ที่มีความสุขบ้างนะคะ โอ้ รู้สึก เอ่อ ถึงอย่ามัวแต่ เขาเรียกว่าอะไรดีล่ะ เอ่อ เคร่งเครียดแล้วกันเนาะ เออ ให้รักษา relation กับคนอื่นบ้าง ให้รู้สึกที่แบบมีความ อืม ดูแลมิตรภาพ ดูแลความสัมพันธ์กันบ้างนะคะ ไพ่ออกมาแนะนำเนาะ อย่ามัวแต่มุ่งเป้าหมายอย่างเดียวซะจนลืมคนรอบข้างไปนะคะ โอเค สำหรับคนที่เลือกกองไพ่กองที่สามนะคะ ก็เป็นกำลังใจให้เช่นกันนะคะ Cheer up Cheer up นะคะ โอเค ไปต่อกันที่คนที่เลือกกองไพ่กองที่สี่กันเลยค่ะ มา คนที่เลือกกองไพ่กองที่สี่นะคะ ไพ่จ๋า คนที่เลือกกองไพ่กองที่สี่เนี่ย เราอยากรู้ว่าเขาจะสำเร็จตามสิ่งที่เขาตั้งใจมุ่งหวังไว้ไหมเอ่ย โอ้ เขาบอกว่ามันจะมีสิ่งดีๆเกิดขึ้นนะคะ มีสิ่งดีกว่าที่เป็นอยู่ตอนนี้เกิดขึ้นแน่นอนนะคะ มีสิ่งที่ดีๆเกิดขึ้นนั่นเอง แล้วถามว่าแล้วมีคำแนะนำอะไรที่อยากจะให้กับคนที่เลือกกองไพ่กองที่สี่บ้างอะคะ ไพ่อยากจะบอกอะไร แองเจิลอยากจะแนะนำอะไรบ้างนะคะ โอ้ มีอะไรอยู่ในใจหรือเปล่า อยากจะให้ลองปล่อยวาง อยากจะให้ลองปลดปล่อยความรู้สึกที่เป็นทุกข์อยู่ภายในใจ อาจจะรู้สึก guilty อาจ เอ่อ หมายถึง อาจจะรู้สึกว่า เอ่อ รู้สึกผิดอะไรกับใครบางคน อะไรบางอย่าง อะไรอย่างเงี้ยค่ะ อาจจะรู้สึก เอ่อ ไม่พอใจใคร หรือไม่พอใจตัวเอง หรือยังไม่พอ หรืออะไรอย่างเงี้ย เขาอยากให้ปลดปล่อยตรงนั้นออกนะคะ ให้อภัยกับคนที่เคยทำร้ายคุณ ให้อภัยกับตัวคุณที่เคยทำผิดพลาดมานะคะ เขาบอกว่าปล่อยวาง ให้อภัยนะ เมื่อคุณเบา เมื่อคุณสบายแล้วเนี่ย เดี๋ยวมันจะมีสิ่งต่างๆที่ดีตามเข้ามาหาคุณค่ะ นะคะ คุณไม่ต้องกังวลเลยนะคะ แต่ต้องเคลียร์จิตตัวเอง เคลียร์พลังงานที่มันเป็นลบ คือความที่พอเราแค้น หรือความที่เรารู้สึกมีอะไรที่ติดอยู่ในใจ อาจจะไม่ต้องแค้นเนาะ แต่มันมีติดอยู่ ยังเคืองอยู่ ยังมีความสงสัย ยังมีความไม่เข้าใจนู่นนี่นั่นอยู่ภายในใจอะค่ะ พยายามลบล้างพลังงานที่มันเป็นลบตรงนี้ออกไปก่อนนะคะ เพราะพลังงานที่ลบเนี่ยมันจะไม่มีทางที่จะดึงดูดความสำเร็จเข้ามาสู่ตัวคุณนะคะ โอเค ลองค้นใจตัวเองดูนะจ๊ะว่ามันมีอะไรที่ยังติดค้างไหม สวดมนต์ก็ได้อะถ้าสมมติเป็นคนพุทธนะคะ ก็สวดมนต์แผ่เมตตานะคะ นั่งสมาธิแผ่เมตตาให้กับตัวเอง ให้กับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ให้กับคนที่อยู่ในใจเรานี่แหละนะคะ เพื่อที่เราจะได้เบาบางลง เบาความรู้สึกของเราลงนะคะ แล้วสิ่งดีๆจะตามเข้ามาค่ะ พลังความสดใสเดี๋ยวเขาจะตามเข้ามา แสงสว่างจะตามเข้ามานะคะ แล้วคุณจะสำเร็จ โอเค สำหรับคนที่เลือกกองไพ่กองที่สี่นะคะ จบไป ก็ เป็นกำลังใจให้นะคะ นี่ไง พอเปิดไพ่อีกตัวหนึ่งถามว่าเมื่อไหร่ล่ะ ถ้าเขาทำได้อย่างเมื่อกี้แล้วเนี่ย สิ่งที่จะตามมาคือความสำเร็จมันรออยู่ในอนาคตอันใกล้ แต่คุณต้องชำระจิตตัวเองก่อนเนาะ ชำระทำให้ตัวคุณเบาบาง ทำให้คุณมีความเป็นบวกอยู่ในจิตใจ แล้วความสำเร็จรอคอยคุณอยู่ค่ะ in the near future นะคะ โอเค มากองที่ห้า โอ้โห รอคอยกันนานมาก คนที่เลือกกองไพ่กองที่ห้านะคะ ถามว่าสิ่งที่เราตั้งใจมุ่งหวังไว้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องอะไรก็แล้วแต่ที่เราคิดไว้เนี่ย จะสำเร็จไหมนะคะ โอ้ คิดอะไรอยู่ในใจจ๊ะ เขาบอกว่าลองทบทวนดูดีๆ ทบทวนดูว่าสิ่งที่คุณตั้งใจเนี่ย คุณต้องการอย่างนั้นจริงๆไหมนะคะ แล้วก็ เอ่อ เป็นสิ่งที่คุณอยากได้มันจริงๆหรือเปล่านะคะ เขาบอกว่าลองพิจารณาดูอีกที ไม่ได้บอกว่าจะไม่ใช่ จะไม่ได้หรืออะไรนะ ให้ลองทบทวน อาจจะต้องหันกลับมาอยู่กับตัวเอง แล้วลองทบทวนสิ่งที่เราตั้งใจมุ่งหวังว่า เอ่อ มีมันเป็นสิ่งที่ใช่ หรือสิ่งที่ชอบ สิ่งที่เราต้องการจริงๆหรือเปล่านะคะ แล้วไพ่อยากจะแนะนำอะไรอีกล่ะ ไพ่บอกว่าสิ่งที่ Angel เขาอยากจะบอกเราก็คือ อืม ให้สื่อสารแบบชัดเจน จริงๆ อันเนี้ยสิ่งที่เรามองก็คือว่าเขาอยากจะให้เราเนี่ยพิจารณาดูทบทวนและคุยกับตัวเราเองค่ะ เอาให้ชัดเจนว่าจริงๆแล้วเราต้องการอะไร เราชอบอะไร สื่อสารกับตัวเองให้ชัดเจนนะคะ อืม งงไหม ไม่งงเนาะ ตกตะกอนให้ได้ก่อนอะว่าอยากได้จริงหรือเปล่า มันใช่สิ่งที่เราต้องการจริงหรือเปล่านะคะ พิจารณาดูอีกทีนะคะว่าสิ่งที่เราต้องการเนี่ยมันใช่หรือเปล่านะคะ แล้วเขาบอกว่าเมื่อคุณทำแล้วเนี่ย เมื่อคุณทบทวนแล้ว แล้วมันยังใช่อยู่ ลุยเนาะ แล้วก็สิ่งที่เกิดขึ้นคือเขาบอกว่ามันจะสำเร็จภายใน สองสาม เดือนข้างหน้านี้แหละค่ะ อืม แต่คุณต้องชัดเจนนะ เรารู้สึกว่าถ้าเกิดมันเกิดอย่างนี้ได้เนี่ย แสดงว่าพลังของคุณตรงเนี้ย คุณต้องเคลียร์ให้มันชัดมากๆเลยว่ามันใช่ มันเป็นสิ่งที่ฉันต้องการจริงๆ มันเป็นสิ่งที่เป็นเป้าหมายสำหรับชีวิตฉัน มัน มันใช่สำหรับฉัน อืม นะคะ แล้วมันจะเกิดความสำเร็จตามมานะคะ แต่ชัดนะ แต่ต้อง ต้องคุยกับตัวเองให้ชัดอะ <laughs> เนาะ บางคนแบบ เอ้ย อยากได้ตามเพื่อน บางคนแบบ เอ้ย ก็ที่บ้านบอกให้ทำแบบนี้ ก็เพื่อนบอกให้เป็นอย่างนี้ อะไรอย่างเงี้ยค่ะ อันเนี้ยเขาก็เลยบอกว่า เมื่อคุณพิจารณาแล้วชัดแล้ว คุณจะมีพลังในการที่จะลุย และเมื่อคุณมีพลังที่มันจะลุยเนี่ย สิ่งที่ที่มันเกิดขึ้นเนี่ย มันจะเกิดขึ้นสำเร็จได้โดยง่ายเลยนะคะ โอเคค่ะ ก็สำหรับไพ่ทั้งหมด ห้า กองนะคะ ก็จบไปแล้ว ต้องบอกเพื่อนๆว่าเป็น general เนอะ อย่าไป เอิ่ม กังวล สมมุติว่าใครที่ออกมาแล้วไพ่มันแบบมันไม่ใช่หรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะ สคิปมันไป ข้ามมันไปค่ะ อย่าไปใส่ใจอะไรมากนะคะ ก็ถือว่าดูขำๆไปนะคะ สิ่งที่สำคัญที่สุดนะ สิ่งที่เราว่า Angel เขาอยากจะให้เราเรียนรู้กันนะคะ ก็คือความตั้งใจ ความเชื่อ ความมุ่งมั่นนะ เมื่อเรา เมื่อเราตั้งใจแล้ว เมื่อเรามุ่งมั่นแล้วนะคะ สร้างพลังบวกให้มันเกิดขึ้นค่ะ แล้วลงมือทำ action ให้มันเกิดขึ้น ทุกอย่างเป็นไปได้เสมอค่ะ เมื่อเราเชื่อว่ามันเป็นไปได้นะคะ โอเค เป็นกำลังใจให้กับทุกๆกองไพ่เลยนะคะ ทั้งหมด ห้า กอง สำหรับคลิปวันนี้ไปแล้วนะคะ บ๊ายบายค่ะ